วันนี้เพนพรก็จะมารีไซเคิลกล่องจานดาวเทียมค่ะทุกคน เป็นการสร้างรายได้จากขยะอิเล็กทรอนิกส์เนาะ กล่องจานดาวเทียมตัวนี้จะเป็นกล่องเก่าเก็บที่ร้านค่ะ เพนพรก็จะมาคัดแยกอุปกรณ์ต่างๆ นานาออกไปเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นกล่อง KU band เพราะว่าปกติทุกวันนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนดูทีวีแล้วเนาะ กล่องพวกนี้ก็จะเป็นกล่องเก่าเก็บ ขายก็จะไม่ค่อยได้ราคาค่ะ เพราะว่าตัวกล่องจานดาวเทียมก็จะมีพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ตัวนี้จะเป็นกล่องเก่ามากแล้ว ด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นบอร์ดข้างในเนาะ เพนพรก็จะมาคัดแยกอุปกรณ์บอร์ดออกมาค่ะทุกคน อันนี้จะมีเมนบอร์ดอยู่ 3 ส่วนเนาะ เดี๋ยวเราจะรื้อเอาเมนบอร์ดออกมาค่ะ นี่เป็นภารกิจของวันนี้ ก็จะขันน็อตแบบนี้ออกมาเลย แยกชิ้นส่วนเลยจ้า ก็จะมีบอร์ดเล็กอยู่ 3 ส่วน นี่คือภารกิจของเพนพรวันนี้เนาะ เป็นการทำงานเกี่ยวกับการรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์เนาะ สร้างมูลค่าให้กับตัวอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้หรือว่าเสียแล้ว ตัวนี้จะเป็นบอร์ดของเขาเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแยกส่วนประกอบต่อไปค่ะ เพราะว่าในบอร์ดก็จะมีตัว IC เนาะ IC เราก็จะมาสกัดออกค่ะ โดยใช้สิ่วสกัด ส่วนสายไฟ เศษสายไฟอะไรพวกนี้เราก็จะดึงออกแล้วก็เอาไปแยกเป็นลังเป็นลังไว้ค่ะ บอร์ดตัวกล่องจานดาวเทียมจะมีบอร์ดเล็กอยู่ 2 บอร์ด แล้วก็ส่วนพลาสติก เราก็จะเอาไปแยกใส่ลังพลาสติกค่ะทุกคน เป็นการสร้างมูลค่าให้กับวัตถุดิบหรือว่าตัวอุปกรณ์ที่เสียแล้วเนาะ เป็นงานที่เพนพรทำอยู่เนาะ เพนพรก็จะมารีวิวทำงานแบบนี้ค่ะทุกคน พอว่างก็จะไปทำคลิปฮาๆคลายเครียดกันค่ะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความสุขเนาะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สร้างรายได้จากทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวให้เกิดมูลค่าสูงสุดค่ะ อันนี้เพนพรก็จะมาแกะเอา IC ออกมานะคะ IC ก็สามารถสร้างรายได้สร้างมูลค่าได้เหมือนกันค่ะ เราต้องสะสมไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แล้วก็ไปชั่งเป็นกิโลขาย อันนี้ก็จะค่อยๆแงะออกไปเลยค่ะ เป็น IC จากตัวกล่องจานดาวเทียมแบบ KU band เนาะ เป็นตัวสต็อกที่เก่านานมากแล้วค่ะ น่าจะเป็น 10 ปีแล้ว นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น IC ขาตะขาบค่ะทุกคน หน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้เลย เพนพรก็จะดึงงัดแงะออกมาค่ะ เราก็จะวางแล้วก็แยกๆใส่กระป๋องไว้แบบนี้ กระป๋องนี้ก็จะเป็น <laughs> รีไซเคิลจากตัวน้ำที่เรากินแล้วนะคะ เราเอาไปล้างมาใช้ นี่เราก็จะแยกเป็นลังไว้แบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นลังสายไฟค่ะ ลังเศษสายไฟจากกล่องจานดาวเทียมเนาะ เพนพรก็จะมาแยกใส่ลังไว้แบบนี้ อันนี้เป็นลังสายไฟ ตัวนี้จะเป็น body กล่องที่ว่าเพนพรจะมาแยกอุปกรณ์ออกค่ะทุกคน เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้งานเนาะ เราก็จะเอามารีไซเคิลกันค่ะ อันนี้ก็จะมีตัวรีโมท ตัวนี้เราก็จะมาแยกชิ้นส่วนเหมือนกันค่ะ เพื่อที่จะสร้างรายได้สร้างมูลค่าให้กับอุปกรณ์วัตถุดิบเหล่านี้นะคะ ส่วนกระดาษเราก็จะแยกใส่ลังไว้แบบนี้ สร้างรายได้ได้เหมือนกันค่ะ แยกเป็นส่วนเป็นส่วนไปค่ะ หลังจากแกะเสร็จแล้วหมดค่ะ เพนพรก็จะมาแยกตัว IC ออกจากเมนบอร์ดค่ะ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดบางเล็กๆเนาะ จะแกะง่ายหน่อย ก็จะใช้ค้อนกับตัวสิ่วแบบนี้เลยค่ะ สู้ๆค่ะ เป็นการทำงานนะคะ เพนพรก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกการทำงานค่ะ นี่เราก็จะมาเอา IC ออกมาค่ะ จะเป็น IC ขาเล็กๆเนาะ มันก็จะสกัดออกง่ายหน่อยนิดนึง เพราะว่าเราไม่ต้องใช้เครื่องเป่าลมร้อนค่ะ จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัว เพนพรก็จะสกัดออกมาแบบนี้ ก็คือจะนั่งสกัดไปเรื่อยๆค่ะ เป็นงานไม่เร่งรีบนะคะ ถ้ามีงานกล้องเพนพรก็จะไปทำงานกล้อง ถ้ามีงานเว็บไซต์ก็จะไปทำเว็บไซต์ หรือว่าถ้ามีงานที่เกี่ยวกับพวกงานออฟฟิศที่เป็นเอกสารอะไรพวกนี้เพนพรก็จะละมือไปทำก่อน ถ้าว่างถึงจะมางัดแงะอุปกรณ์พวกนี้เก็บสะสมไว้นะคะ อันนี้เราก็จะแกะเสร็จแล้วค่ะ สู้ๆจ้า เราก็จะมาแงะตัวต่อไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเศษบอร์ดก็จะประมาณนี้ พอได้บอร์ดมาเราก็จะเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมาดึงออกจากกันทีละส่วนทีละส่วน เสร็จแล้วเราก็จะมาแกะเอา IC ค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ อันนี้บอร์ดเล็กนะคะ บอร์ดเล็กจะมี IC อยู่ตัวหนึ่ง บอร์ดก็จะดึงออกมา ตัวนี้จะเป็นบอร์ดบางจะดึง IC ออกมาง่ายหน่อยค่ะ เป็น IC ขาตะขาบแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่จ้า ดูใกล้ๆกันเลยจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเป็นพรจะดึงออกมานะคะ ก็สะสมไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เป็นงานไม่เร่งรีบนะคะ สะสมให้ได้หลายๆกิโลเนาะ แล้วก็เอาไปทำเงินสร้างรายได้ ก็ค่อยๆแงะไปค่ะ เป็นงานไม่เร่งรีบ เราก็จะแยก IC ออกมา ส่วนบอร์ดที่เหลือที่เรา IC ออกมาแล้วก็จะเป็นบอร์ดขยะค่ะ เราก็จะไปชั่งกิโลเป็นบอร์ดขยะไป นี่คือภารกิจของเพนพรวันนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น IC ขาตะขาบค่ะ สะสมไปเรื่อยๆค่ะทุกคน จะเป็น IC ที่ได้จากตัวกล่องจานดาวเทียมเนาะ นี่ค่ะ บอร์ดเล็กใส่ลังไว้ ก็ทำเรื่อยๆไปอย่างนี้เรื่อยๆค่ะทุกคน มันจะมีบอร์ดอยู่3ส่วนเนาะ แล้วก็แกะคัดแงะไปเรื่อยๆ คัดแยกต่างส่วนต่างๆออกมา เพื่อที่จะเอาไปสร้างรายได้ค่ะ เป็นการรีไซเคิลเนาะ เป็นงานรีไซเคิลจากอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบที่เสียแล้ว สร้างมูลค่าให้กับอุปกรณ์เหล่านี้ได้ค่ะ ถ้าเราขายเป็นตัวเราจะไม่ได้ราคาเนาะ เพชรพรก็จะมารีไซเคิลแบบนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าก็จะมีกลุ่มที่เขาสกัดทองนะคะ รับซื้อแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น IC ขาตะขาบค่ะ สะสมสะสมไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆดึงไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ ตัว IC ก็จะไม่บางค่ะ ทำงานให้มีความสุขเหมือนเดิมค่ะ เล่นไปด้วย ทำงานไปด้วยค่ะ แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยค่ะ เป็นทั้งครีเอเตอร์ ยูทูบเบอร์เนาะ เราต้องทำให้ได้ทุกสิ่งอย่างในเวลาเดียวกัน